เออมึงจะปิดเทอมแล้วมึงมีงานอะไรบ้างวะ
โอ้งานแม่งเยอะกว่าเพื่อนช่วงเนี้ย
ชิบหายละ ถ้างานเสร็จแล้วเราไปฉลองกันบ้างแบบ ยังไงหาความสุขให้ตัวเอง
โอ้ได้เพื่อนที่ไหนดีอะเพื่อน
อืม มึงว่าที่ไหนเหมาะวะ
โอ้โห ตีน้อยไหมเพื่อน
เฮ้ยกูกินไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
เออกูว่านั้น
กูอยากไปร้องเกะ
น้องเก๋เหรอน้องเก๋ก็ดีนะเพื่อน
เพลงอะไรดีวะมึงชอบเพลงแนวไหน
โอ้กูไม่ชอบฟังเพลงอะเพื่อน
โอ้ย
แต่ร้องเก๋ได้นะเพื่อนกูไปนั่งชิลกับมึงได้นะ
อุ้ย สองคนมันสนุกปะวะหรือจะชวนคนอื่นเพิ่ม
กูว่าชวนคนอื่นดีกว่ามึงมีคนอื่นไหมล่ะเพื่อน
กูคบกับมึงแค่สองคนมาเพื่อน
โอ้โหทำไมมึงไม่หาเขาคนอื่นมาเพื่อน
แล้วมึงอ่ะมีใครบ้าง
กูก็ไม่มี <laughs> กูกับมึงเหมือนกันนะเพื่อน
โอ้ยชีวิตเราแม่
ชีวิตเราสองคนนี่แม่งยุ่งยากนะ
เออเข้าเรื่องเลยไหม
เออ
กูมีเรื่องจะปรึกษา
ว่ามาเพื่อน
คือ มันก็รู้ใช่ไหมว่ากูกูอะมีคนคุยอยู่
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยก็แบบเขาชวนแบบไปดูแมวที่ห้องเราไหมอะไรอย่างนี้กูควรตอบว่าไงดีวะ
โอ้ มึงก็ไปก็ได้นะแต่ว่ามึงก็ระวังตัวด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันอันตรายอะพวกเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งั้นเดี๋ยวกูเก็บไปคิดละกันว่า จะไปดีหรือเปล่าแต่ใจนึงก็อยากไปแบบ มันก็รักเขาไม่อยากปฏิเสธเขาหรอกอะไร feel นี้เออกูกูไปกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
อ๋อ โอโอเคเพื่อนกลับบ้านดีๆนะเพื่อน
โอเคเพื่อนขอบคุณมากไปแล้ว ฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหานะ โอเค
เฮ้ย ทำไมปิ่นมันหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยโทรไปก็ไม่รับไอ้เหี้ยปิ่นมันไปไหนวะ
เฮ้ยเธอเราท้องอ่ะเราทำไงดีวะ
เอ็งก็ไม่เอาลูกออกสิวะไอ้โง่ อุ๊ย อุ๊ย
ไอ้ปิ่นไปไหนวะช่วงนี้กูไม่เห็นมันอยู่กับมึงเลยอะ
เออกูก็ไม่รู้มันเหมือนกันว่ะแต่ว่าล่าสุดอะมันมาขอคำปรึกษากูว่ามันจะไปแฟนมันอะชวนมันไปดูแมวที่บ้าน
แล้วมึงให้คำปรึกษาว่าอะไร
กูก็ไม่ได้บอกมันว่าอะไรหรอกกูก็ให้มันระวังตัวแล้วก็พกถุงยางไปด้วย
เออเนี่ยเดี๋ยวกูจะกลับบ้านละมึงจะกลับด้วยปะ
เออได้เพื่อนเดี๋ยวกูกลับกับมึงด้วยปาเลย
ปะ มึงว่าเราจะเจอใครไหมวะระหว่างกลับอะ
กูว่าไม่น่าเจอหรอกว่ะเพื่อน
เฮ้ยมันก็ไม่แน่นะเว้ย
หรอมึงว่าจะเจอใครอ่ะเพื่อนเราก็ไม่น่าอยู่แถวนี้นะกูว่า
ไม่รู้ว่ะ
ช่วงนี้แถวนี้ก็ เริ่มเย็นละไม่น่ามีคนหรอก
คิดงั้นเหรอ
เออกูว่างั้นแหละ
เฮ้ยมันก็ไม่แน่ไงมันก็อาจจะแบบเจออะไรประมาณนี้
เจออะไรอ่ะกูว่าไม่เจอหรอก
เชื่อกูเถอะ
มึงแม่งเคยเจอว่ะเพื่อนไปแล้วมึงวันนี้มึงจะ ไปที่ไหนต่อปะเนี่ย
ไม่ว่ะกูว่ากูจะกลับบ้านเลยเริ่มเย็นละ
เออเออเออ
เฮ้ยนี่ในปุ่นปะ
เฮ้ยไหนวะเพื่อน
มึงว่าใช่ไหม
เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะเพื่อน
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เอ้ยพวกมึงทำอะไรกันอะ
เฮ้ยปิ่นทำอะไรอ่ะ
อะไร ไม่ทำอะไร
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ทำเชี่ยอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
มึงทำอะไรเอามาให้ดู
ไม่มี อะไร
เออมึงค้นเลยมึงค้นเลยไอ้ปิ่นมันทำอะไรของมันเนี่ย
ยุ่งดิไอ้เหี้ยยุ่งทำไมวะ
เฮ้ยปิ่นเราก็เป็นเพื่อนกันนะเว้ยทำไมมึงทำแบบนี้วะ
เออทำไมทำแบบนี้วะ
ไม่ต้องยุ่ง
อะไรเพื่อนก็เป็นห่วงเปล่าวะเพื่อน
ทำไมวะ
ไอ้ปิ่นยังจะไปไหน
เอ้า ช่วงนี้ไอ้ปิ่นมันเป็นไรปะวะมันแปลกไปว่ะ
เออกูก็ว่างั้นแหละเพื่อนหรือว่าเราต้องช่วยมันวะเราวิ่งตามมันไปไหม
เออไปดิ
เออไปไปไป ปิ่นอยู่ไหนวะ เชี่ยปิ่น
อุ้ยนี่นี่ เฮ้ยมันเป็นไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยหาบอกเราได้นะเว้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไป
กูมีเรื่องเครียดนิดหน่อยว่ะ
มึงเล่ามาเลยเพื่อน
คือกูท้องใช่ป่ะแล้วทีนี้กูก็ไปบอกแฟนกูแต่แฟนกูเขาบอกให้กูไปเอาออกเว้ยแล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายกู กูไม่รู้กูจะทำยังไงดีกูก็เลยไปเจอเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกเขาทำให้กูหายเครียดได้กูก็เลย ไปลองกับเขา ก็ตามนั้นแหละตามที่มึงเห็นอยู่ตอนนี้แหละสภาพกู
เฮ้ยแต่มึงก็ท้องอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
มันก็จริงแหละแต่ตอนนั้นกูไม่รู้กูจะทำยังไงแล้วกูเครียดอะมึง
แล้วมึงไม่ห่วงลูกเลยเหรอ
กูไม่มีหนทางแล้ว กูคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้นกูมืดไปหมดทุกด้านเลยมึง
เฮ้ย ด่ามันดิ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวพวกกูพาไปบำบัด เนี่ยส่วนเรื่องพ่อเด็กอ่ะก็ช่างเหี้ยแม่มันไปเถอะ
เออ
แล้วก็หลงทางผิดไม่เป็นไรหรอกเริ่มใหม่ได้
เออทุกคนพร้อมให้โอกาสมึงไว้เพื่อน
รักมึงว่ะเพื่อนกูไม่น่าหลงผิดไปตั้งแต่แรกเลยเหี้ย นะคะก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าการใช้ชีวิตให้สุขไม่ได้หมายถึงการพึ่งพายาเสพติดนะคะขอบคุณค่ะ
กูต้องพูดคนแรกนะ
สามสองหนึ่งถ่ายแล้ว
โย่ทุกคน
และนี่เสียงเด็กวัด นี่เพื่อนรักเราเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้เรามาถ่ายหนังกับมันเราเป็นเพื่อนกัน
มันอะไรมีหลายคน
เราเป็นเพื่อนกัน
อืมเพื่อนรัก
แล้วอันนี้เป็นคนติดยาเราจะเดินไปโดต่อไปนะทุกคน กูต้องพูดคนแรกนะ
กูก่อนกูก่อนกูเป็นคนเปิด
กูเป็นเอนี่
กูมีกูบอกมึงก่อนไงว่าเนี่ยเออถ้าแฟนกูมันจะชวน
มึงมึงมั่ว ไม่อันนี้คือเราเริ่มที่อันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องเริ่มคุยกันหรอเราต้องเริ่มจะได้ก็ได้อะ
คุย บทที่อะไร
คือเป็น A B ไงแล้วมันพูดไงมันจะถามกูแล้วกูไม่ถามมันแล้ว
อ่ะ
จะขำ เออ
อ่ะ
นี่คือถ่ายอยู่ใช่ไหม
อ่านอะไรเรื่อย
โอเค
หนึ่งสองสาม
เออ
เออเนี่ยจะปิดเทอมแล้วมีงานอะไรบ้างวะ
โอ้โหงานแม่งเยอะว่ะเพื่อนช่วงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหัวเราะทำไม
เฮ้ยนี่ไงปิ่น เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนมึงทำอะไรเนี่ยมึงเอาอันนี้เอ้ยมึงปัดออกมาดี เฮ้ยแล้วมึงไม่ปัดอ่ะ เฮ้ยเพื่อนคือเอ้ยมึงเลิกยิ้มดิเฮ้ย มึงเลิกยิ้มได้ยัง อันนี้คือถ่ายอยู่ใช่ไหม เพื่อนคือว่าไอ้ปิ่นอะมันช่วงเนี้ยมันหายไปเว้ยเอ้ยเฮียไม่ได้ละ
ๆทำไม
เอาใหม่ กูต้องพูดว่าอะไรวะกูลืมมึงช่วยทบทวนความคิดกูหน่อยดิ
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลย เราทำเสร็จยัง
ไปเลยไม่ค่ะเดินไปแล้ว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 
ทำอะไรมา
ก็ถ่ายคลิปมาค่ะ ถ่ายหนังสั้นแบบ
คุณครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เปรม เราจะไปไหน
โย่เราจะกลับบ้าน
ไปไปเยี่ยมบ้านเปรม
ไม่ต้อง
วอล์กเดินทางไปบ้านเปรมนะคะ
เย่เย่เย่
ไม่ต้องเออ
I don't want to think, nor do I wanna know the reality of.